สิบสุดยอดสมุนไพรช่วยลดความดันโลหิตสูง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูสิบสุดยอดสมุนไพร ช่วยลดความดันโลหิตสูงกันค่ะ โรคความดันโลหิตสูงเป็นโรคใกล้ตัวที่เราจะมองข้ามไม่ได้นะคะ เพราะปัจจุบันมีคนป่วยด้วยโรคนี้ต้องรับการรักษาไม่น้อย ซึ่งนอกจากรักษาด้วยการรับประทานยาแล้ว การรับประทานอาหารและการใช้สมุนไพรบางชนิดก็ช่วยให้ความดันโลหิตที่เคยสูงลดลงได้ค่ะ ซึ่งสมุนไพรไทยลดความดันโลหิตสูงก็ไม่ใช่สมุนไพรที่หายากเลยนะคะ แถมยังสามารถรับประทานได้ง่าย ไม่ต้องผ่านกรรมวิธีมากมาย เรามาดูกันค่ะว่าสิบสุดยอดสมุนไพรที่ช่วยลดความดันโลหิตสูงนั้นจะมีสมุนไพรอะไรกันบ้าง หนึ่ง กระเทียม เจ้าสมุนไพรกลิ่นฉุนและเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งเรานิยมนำมาเป็นส่วนประกอบในอาหารชนิดต่างๆ มีสรรพคุณในการลดความดันโลหิตสูง ได้ดีเชียวล่ะค่ะ แถมยังหาง่ายอีกด้วย โดยเรื่องนี้ถูกยืนยันโดยนักวิจัยจากออสเตรเลีย ที่พบว่าสารสกัดจากกระเทียมสามารถลดความดันโลหิตลงได้ แต่ก็ควรเป็นหัวกระเทียมแก่นะคะ เพราะหากเป็นกระเทียมที่ยังอ่อนอยู่ หรือกระเทียมที่ผ่านการปรุงสุกแล้วแล้วก็จะได้สรรพคุณไม่เทียบเท่ากับหัวกระเทียมแก่ค่ะ สอง ใบกะเพรา ใบกะเพราที่เรานิยมนำมาผัดกับเนื้อสัตว์ นอกจากจะช่วยดับกลิ่นคาวอาหารแล้ว ยังช่วยลดความดันโลหิตได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ได้แนะนำให้ผู้ที่มีความดันสูง รับประทานใบกะเพราเป็นประจำ โดยวิธีการรับประทานใบกะเพรา ก็มีหลากหลายวิธี ตั้งแต่การนำใบมาเคี้ยวรับประทานกันสดๆ นำไปคั้นและผสมกับน้ำอุ่น นำไปตากแห้งเป็นใบชา ชงผสมกับชาและดอกคาโมไมล์ หรือจะนำไปผัดกับเนื้อสัตว์ แล้วรับประทานเป็นกับข้าว ก็ทำได้ทั้งนั้นเลยค่ะ สาม กระเจี๊ยบแดง เจ้าดอกไม้สีแดงเข้มที่เรามักนิยมนำมาต้มเพื่อนำน้ำมาดื่มนี้ ถูกศึกษาและวิจัยจนพบว่าสามารถช่วยลดความดันโลหิตได้ เนื่องจากในกระเจี๊ยบแดงมีสารแอนโทไซยานิน ซึ่งเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วก็จะไปช่วยเสริมสร้างให้หลอดเลือดแข็งแรงค่ะ วิธีรับประทานกระเจี๊ยบก็ไม่ยากค่ะ เพียงนำกลีบเลี้ยงของดอกกระเจี๊ยบไปตากแห้ง แล้วนำมาบดชงดื่มวันละสามครั้งเป็นประจำทุกวัน ก็จะทำให้ความดันโลหิตลดลงได้ค่ะ สี่ ใบบัวบก คงเคยได้ยินกันใช่ไหมคะว่าน้ำใบบัวบกช่วยแก้อาการช้ำในได้ แต่จริงๆแล้วใบบัวบกไม่ได้มีสรรพคุณแค่นั้นค่ะ แต่ยังมีคุณประโยชน์อีกมากมาย โดยเฉพาะสรรพคุณในเรื่องลดความดัน โดยกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ได้แนะนำว่าการดื่มน้ำใบบัวบกเป็นประจำทุกวันทำให้ความดันโลหิตลดลงได้ แถมเจ้าใบบัวบกนี้ยังช่วยทำให้หลอดเลือดดำและเส้นเลือดฝอยแข็งแรงขึ้น และช่วยคลายเครียดได้ ซึ่งความเครียดก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นค่ะ วิธีรับประทานก็ไม่ยากค่ะ เพียงนำใบบัวบกทั้งต้นมาคั้นเอาแต่น้ำดื่ม โดยอาจจะเติมน้ำตาลเล็กน้อย หรือจะผสมกับน้ำใบเตย เพื่อลดรสชาติเหม็นเขียวค่ะ ห้า ตะไคร้ ตะไคร้เป็นพืชสมุนไพรที่เรามักจะนำไปเป็นเครื่องปรุงต้มยำ เหตุก็เพราะว่าตะไคร้มีกลิ่นหอม ซึ่งนอกจากมันจะมีสรรพคุณในการขับปัสสาวะและขับลมแล้ว ยังช่วยลดความดันโลหิตได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้กลิ่นจากน้ำมันหอมระเหย ยังช่วยบรรเทาอาการปวดหัวที่เนื่องมาจากความเครียดได้อีกด้วย และที่สำคัญ ตะไคร้ยังเป็นพืชสมุนไพรที่หาง่าย และสามารถปลูกเป็นพืชผักสวนครัวได้ค่ะ วิธีรับประทานตะไคร้ก็สามารถทำได้ ตั้งแต่นำมาทำยำตะไคร้ ใส่เป็นเครื่องปรุงต้มยำ หรือแม้แต่นำมาต้มดื่มวันละสามครั้ง ครั้งละหนึ่งถ้วยก่อนอาหาร ก่อนจะเติมน้ำตาล หรือน้ำผึ้งเล็กน้อย เพื่อให้รสชาติกลมกล่อมมากขึ้นค่ะ หก ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายเป็นสมุนไพรที่ชาวเอเชียนำมาเป็นยาลดความดันโลหิต ต่อเนื่องกันมายาวนานกว่า สองพัน ปี โดยชาวจีนและเวียดนาม เชื่อกันว่าการรับประทานขึ้นช่ายวันละสี่ต้น จะทำให้ความดันโลหิตเป็นปกติ แถมในการแพทย์อายุรเวชของอินเดียยังมีการนำเมล็ดขึ้นช่ายมาใช้เพื่อขับปัสสาวะสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการบวมน้ำอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีการศึกษาวิจัยขึ้นช่ายกับฤทธิ์ทางเภสัชวิทยา พบว่าขึ้นช่ายมีฤทธิ์ในการลดความดันโลหิต คุมกำเนิด ยับยั้งมะเร็ง ลดคอเลสเตอรอล และไตรกลีเซอไรด์ได้ดีอีกด้วยค่ะ เจ็ด ฟ้าทะลายโจร สมุนไพรที่มีรสชาติขมปี๋จนใครๆต้องหลีกไกล อย่างฟ้าทะลายโจรนี้เป็นสมุนไพรที่มากสรรพคุณ จนคนที่เคยไม่ชอบมันจะต้องเปลี่ยนความคิดกันเลยค่ะ โดยเฉพาะสรรพคุณในการลดความดันโลหิต ซึ่งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับฟ้าทะลายโจร และพบว่าสารสกัดจากฟ้าทะลายโจรมีฤทธิ์ในการลดความดันโลหิต ช่วยในการขยายตัวของหลอดเลือด และลดอัตราการเต้นของหัวใจไม่ให้เร็วจนเกินไป นอกจากนี้ฟ้าทะลายโจรยังมีฤทธิ์เย็น ช่วยบรรเทาอาการร้อนในได้อีกด้วย แต่ก็ไม่ต้องรับประทานสดๆ ให้ต้องรู้สึกลำบากใจ เดี๋ยวนี้ฟ้าทะลายโจรมีการนำมาทำเป็นแคปซูลและอัดเม็ด ให้เลือกรับประทานได้สะดวกขึ้นด้วยนะคะ แปด ขิง ขิงเป็นสมุนไพรโบราณที่นำมาใช้ในการรักษาโรคมากกว่า ห้าพัน ปี ซึ่งไม่เพียงช่วยย่อยอาหาร ยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และช่วยลดความดันโลหิตได้อีกด้วย แต่ก็ควรใช้อย่างระมัดระวัง เนื่องจากขิงเป็นพืชที่มีฤทธิ์ร้อน หากรับประทานมากไป อาจจะทำให้เกิดร้อนใน และแผลในกระเพาะอาหารได้ นอกจากนี้ผู้ที่มีนิ่วในถุงน้ำดี และรับประทานยาละลายลิ่มเลือด ควรปรึกษาแพทย์และระมัดระวังในการใช้ด้วยนะคะ เก้า มะกรูด มะกรูดเป็นสมุนไพรที่มากด้วยสรรพคุณทางยา แถมยังนิยมนำส่วนของใบและน้ำของผลมะกรูดมาใช้ในการทำอาหารอีกด้วย มะกรูดมีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยา ช่วยลดความดันโลหิต และช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียได้อีกด้วย โดยการนำใบมะกรูด เจ็ดถึงสิบ ใบ มาต้มน้ำดื่ม เช้าเย็นเป็นประจำทุกวัน ก็จะช่วยให้ความดันโลหิตเป็นปกติได้ค่ะ สิบ อบเชย อบเชยสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมหวานชนิดนี้ มีการวิจัยในญี่ปุ่น พบว่ามันมีสรรพคุณในการช่วยลดความดันโลหิต โดยการนำผงอบเชยสำเร็จรูปหรือนำอบเชยมาบดให้เป็นผง ชงกับน้ำดื่ม เช้าเย็น และก่อนนอน นอกจากนี้อบเชยยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน ใครที่กำลังป่วยเป็นโรคเบาหวาน และมีอาการความดันโลหิตสูงแทรกซ้อนแล้วก็ ไม่ควรมองข้ามสมุนไพรชนิดนี้เลยค่ะ เพราะให้ประโยชน์ตั้งสองชั้นเชียวนะคะ สมุนไพรลดความดัน แม้ว่าจะดีต่อการลดระดับความดันโลหิตในร่างกาย และช่วยรักษาสุขภาพของหลอดเลือดให้แข็งแรงแล้ว แต่ก็ควรเลือกรับประทานอย่างระมัดระวัง เพราะสมุนไพรบางชนิดอาจส่งผลต่อร่างกายได้ถ้าใช้ไม่ถูกต้อง ดังนั้นทางที่ดีนะคะ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะเริ่มนำสมุนไพรเหล่านี้มาช่วยในการลดความดันโลหิตค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับ สิบ สุดยอดสมุนไพรช่วยลดความดันโลหิตสูง คงจะได้รับความรู้และประโยชน์ดีๆกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปหน้าจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ